กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับวันนี้ครับผมยังคงอยู่กับอีกหนึ่งกระดูกสันหลังของชาตินะครับนั่นคือผู้ที่ทำนานั่นเองครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
นี่คือพี่บุญถึงนะครับก็คือเป็นเกษตรกรผู้ทำนานะครับทำนามานานแล้วหรือยังครับ
ครับ ก็ทำมาตั้งแต่เด็กครับ
อืมคือตั้งแต่โตมาก็อยู่กับท้องไร่ท้องนานี่มาตลอดเลยนะครับการทำนาเนี่ยตั้งแต่เมื่อก่อนกับปัจจุบันเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างไรบ้าง
ครับ เมื่อก่อนนี่ประมาณ ยี่สิบปีนี่ไม่ต้องใช้ปุ๋ยก็ได้นะ
อืม
ยี่สิบปีที่แล้วนะพอจากนั้นมาก็ใช้
ครับ
ปุ๋ยเคมีครับ
อืม
มันก็งามแต่ว่ามัน ลำต้นมันไม่ค่อยแข็งแรงนะครับ
ระหว่างการที่เราทำเคมีมาตั้งแต่โหคือเราโตมากับ ไร่นาอยู่แล้วแหละ
ครับ
นะก็คือรู้ว่าวิธีการทำนาเราต้องใช้เคมีตลอด แล้วทำไมอยู่ดีถึงคิดอยากจะเปลี่ยนมาใช้เป็นอินทรีย์บ้าง
ก็พอดี คนมาขายเป็นญาติของแฟนนะครับ
อืม อ๋อครับ
เขาแนะนำให้ลองใช้
ครับผมอืม
ปีที่แล้วพ่อเขาใช้อยู่ไง
ครับ
ก็เลยข้าวมันงามก็เลยถามว่าใช้ปุ๋ยอะไรเขาบอก ใช้บุตรเขียว
อืม ต้นทุนของปุ๋ยเนี่ยก็คือปริมาณเท่ากันนี่แหละ
ครับโอ้ยเคมีเคมีแพงกว่า
สิบหกไร่ใช่ไหม อืมพี่ทำในพื้นที่เท่าไหร่ทั้งหมดทำนาของพี่
ตรงนี้ประมาณสิบหกไร่กว่าครับ
กี่ไร่ สิบหกไร่ใช้เคมีเท่าไหร่
เคมีประมาณ สิบห้า สิบห้าสิบหก
อืม ครับ
ประมาณนี้แหละ
ครับผมราคาต้นทุนนี้ลดลงไปเยอะไหม
ลดลงประมาณสี่ห้าพันครับ
โอ้ยสี่ห้าพันเลยนะ
ครับ
นะครับผมนี่คืออ่าอย่างแรกคือเราใช้ปุ๋ยอินทรีย์นี่นะฮะคุณผู้ชมครับต้นทุนอะลดลงไปละ
สี่ห้าพัน ครับ
นะครับประมาณสิบกว่าไร่นี่นะก็ลดประมาณสี่ห้าพันเลยนะ
ครับ ครับ
นะครับผลนี้กลับมาเป็นยังไงบ้าง
ก็พอใจครับ
อะไรที่มันแตกต่างที่เรารู้สึกว่าแหม
ใบมันจะใหญ่แล้วมันมันชี้ตั้งเลยครับ
มันพอใจจัง อืมนะตอนนี้ก็
ถ้าตอนตอนที่ยังไม่ออกยังไม่ออกรวงใบจะใหญ่จะตั้งเลยนะแข็งแรงครับ
ฮะฮะ อืม
ไม่เหมือนเคมีเคมีนี่มันจะงามแค่แป๊บแป๊บประมาณอาทิตย์หนึ่งก็ ต้องไปเสริมอย่างนี้หว่านไว้หว่านรอบเดียวเองครับเนี่ย
อืมครับนี่คือหว่าน
ครับ
ให้ปุ๋ยรอบเดียวเอง
ครับ
อืมอย่างที่
หว่านทีเดียวสิบเจ็ดกระสอบเลยผมอัดเลย
ทีเดียวเลย
ครับ
ตอนช่วงไหนที่พี่ให้ปุ๋ย
ข้าวประมาณ เพราะว่าปีนี้ฝนมันมาช้าผมผมสูบน้ำใส่ประมาณเดือนกว่ามั้ง
อืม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 
อายุข้าวประมาณเดือนกว่าเดือนเศษๆก็หว่านเสร็จก็สูบน้ำใส่ไปเลย
อืม ครับ อืมคือรอบเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
คือลงทีเดียวเลยสิบเจ็ดกระสอบเลย
ครับ
ทีเดียวเลย
ครับ
นะฮะก็คือไม่ได้ลงอีกแล้ว
ไม่ได้ลงเลย
นี่ก็งามแบบนี้เลย
ครับ
มีเพื่อนบ้านมาถามแล้วหรือยังว่าเอ๊ะ
มีมีมี
ทำไมปีนี้ของพี่บุญถึงทำไมข้าวดูงามจังอืม
มี มีคนมาถามก็แนะนำเข้าไปเขาบอกปีหน้าเขาจะลองใช้เหมือนกัน
อืมนะครับแนะนำให้เพื่อนเกษตรกรด้วยกันนี่นะ
ก็ ครับ
ครับผมนะฮะยังคุยกับพี่บุญถึงแล้วนะครับก็เป็นหนึ่งในเกษตรกรนะครับที่ปรับเปลี่ยนวิธีการจากใช้เคมีจะบอกว่าใช้มาทั้งชีวิตก็ว่าได้นะเคมีเนี่ย
ครับ ใช้มายี่สิบกว่าปีครับเคมี
ยี่สิบกว่าปีนะครับจะ
ตั้งแต่รุ่น
ปู่ย่า
พ่อยังอยู่อะ
ตั้งแต่สมัยคุณพ่อเลยนะ
ครับ <laughs> จน
คุณพ่อมาลูกก็เป็นเคมีมาตลอดเลยนะ
ครับ
นะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนนะครับมาใช้อินทรีย์แล้วคาดว่าต่อไปเนี่ยก็จะเป็นอินทรีย์นี่แหละ
ครับ
นะครับทำต่อไป
ปีหน้าว่ากะว่าจะเพิ่มเป็นประมาณยี่สิบห้ากระสอบ
อืม
เพราะว่าใส่อินทรีย์เวลาเดินลงไปดินมันจะ
อืมอืมอืม
ดินมันดีมันดินมันเดินไปมัน
อืมอืมอืม
ดินมันร่วนซุยครับ
แค่แค่ครั้งแรกที่ลองใส่นี่คือเปลี่ยนแปลงถึงขนาด
ครับครับ
รู้สึกได้เลยว่าดินมันเริ่มเปลี่ยนแปลงเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับนะฮะแต่ที่สำคัญผมแวะไปดูบ้านของพี่บุญถึงมาแล้วไม่ใช่มีเฉพาะข้าวที่งามพี่บุญถึงบอกว่านำเขาเรียกว่าน้ำหมักชีวภาพเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ของมดเขียวเนี่ยไปฉีดไม้ดอกไม้ประดับด้วย
กล้วยไม้ครับ
กล้วยไม้
พวกกล้วยไม้ครับ
ที่บ้าน งามเลยทีเดียวจะเป็นยังไงเดี๋ยวครั้งต่อไปนะครับพี่บุญถึงพาเราไปชมแน่นอน
งาม อันนี้น้ำหมักก็ฉีดเหมือนกันข้าวเนี่ย
ที่นี่ฉีดเหมือนกัน
ฉีดเหมือนกันครับ
นะครับอ้าวงามขนาดไหนครั้งต่อไปมาเจอกันครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ฉีด ครับ ครับสวัสดีครับ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด